สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่อำเภอหยังไม่ใหญ่อำเภอหยังเนี่ยวาริชบ่ อำเภอวาริชบ่อยู่น่ะ
อำเภอสามหมอนี่
วังสามหมอบ่เนี่ยร้อยต่อว่าอำเภอวาริชพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนเพิ่นได้เนี่ย
ต่ออำเภอสาม
อ่า ทางไปอำเภอวาริชภูมิเนี่ย มันจะวังสามหมอหาซื้ออึ่งเด้อพี่น้องอึ่งอึ่งแวะมาเด้อน่ะเนี่ย อู้ จับกินบ่
แล้วเอาฝาดิ
นี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อึ่งอึ่งอึ่งเมืองอุดรเมืองสกล อืม โอ้มันอึ่งมึโอ้มันคนละสีตัวเนี่ย อ๋อ
เอาไงบ่ได้เอาดอก
นี่ยังแปลกๆขาย
มาเบาปริศนา
อืม
โอ้ คือเซ็กซี่เลดี้
อึ่งอึ่งอึ่งพี่น้องมาเด้อ โอ้ เนี่ย อุ้ยกบยังเนี่ยมันตัวใหญ่เนี่ย
น้ำบ่อาบเนี่ยไม่เป็นสีแต่
โอ้นี่กบนี่เนี่ย
ลิตนผู้เฒ่า
กบกบมาเด้อ
เราสิเป็นล่มเป็นแรงเด้อ
กบกบอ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 บ กบอบ
เอายับไปอีกยับไปอีกเราสิเป็นล่ม
มาเด้อพี่น้องอึ่งเด้อ เนี่ยอึ่ง
เจ้าขายยังขายเกียรติซื้อเนี่ย
ก็ไปฝากแม่เจ้า
แซ่